สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับที่ต้องการที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ The Emperor นะครับ The Emperor เนี่ยแปลว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยมักจะมีโอกาสแนวโน้มของการเป็นผู้นำหรือมีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมที่ดีเพราะว่า The Emperor เนี่ยหมายถึงตัวคุณเองมีโอกาสที่จะมีแบบการงานที่ประสบความสำเร็จมีการเลื่อนขั้นมีโอกาสดีๆกับในเรื่องของการเป็นผู้นำการมีงานนะครับเติบโตต่อยอดพัฒนาสิ่งต่างๆที่เข้มแข็งมากๆเลยนะครับเหมือนเราเนี่ยจะได้ในเรื่องของการแบบสนับสนุนการส่งเสริมที่ดีมากๆและยังมีไพ่ใบนี้นะครับคิงถือไม้แปลว่าการงานของคุณเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะจัดการบริหารการทำงานสิ่งต่างๆนั้นเติบโตพัฒนาดีมากๆนะครับจากคิงถือไม้ก็ถึงเป็น The Emperor เลยแสดงว่าตัวคุณเองเนี่ยนะครับพยายามคิดตัดสินใจอะไรเนี่ยให้มันเป็นแบบในเรื่องของการเป็นผู้นำเนี่ยนะครับจะประสบความสำเร็จค่อนข้างดีมีการต่อยอดในเรื่องของการพัฒนาในสายงานนะครับมีการเติบโตที่ดีขึ้นมีการวิวัฒนาการในเรื่องของการงานมีความเป็นผู้นำหรือมีโอกาสดีๆกับในเรื่องของการได้รับการยอมรับกับบุคคลอื่นมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าคุณก็อาจจะต้องพยายามลดในเรื่องของความเป็น อีโก้ของเราเองนิดนึงนะครับเพราะว่า The Emperor เนี่ยบางทีอ่ะความเป็นขุนศึกอ่ะนะมันก็หมายถึงว่าเราอาจจะคิดหรือทำอะไรอ่ะค่อนข้างเผด็จการนิดนึงหรือเราอาจจะมีการคิดการตัดสินใจอะไรเนี่ยมักจะเอาตัวเองอ่ะนะครับเป็นหลักเนาะอาจจะไม่ค่อยแบบฟังคนอื่นเท่าไหร่ว่าคนอื่นเขาคิดหรือทำอะไรเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้แบบเหมือน ให้ความสำคัญกับบุคคลอื่นเท่าไหร่นะครับไม่ได้บอกว่าไม่ให้ความสำคัญนะครับแค่บอกว่าให้ความสำคัญกับตัวเองเนี่ยมากเกินไปนะครับดังนั้นอาจจะต้องรับฟังคนอื่นบ้างนะครับเผื่อมันอาจจะเป็นแบบการแชร์ไอเดียความคิดสิ่งต่างๆมันน่าจะทำให้การงานการเติบโตการพัฒนาสิ่งต่างๆของตัวคุณเองเนี่ยไปในทิศทางที่เป็น ดีมากขึ้นแล้วก็ positive มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของการงานบางคนอาจจะมีการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งงานมีโอกาสที่จะขึ้นไปในสายงานที่สูงที่สุดเลยนะครับเพราะว่า The Emperor เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีผลงานที่ใหญ่นะครับเพราะเราสามารถคิดทำงานบริหารสิ่งต่างๆได้ประสบความสำเร็จดีแต่อยากจะบอกนิดนึงว่าการที่ตัวคุณเองขึ้นไปสู่ระดับที่สูงขึ้น มันก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างทำให้ตัวคุณน่ะมีภาวะความรู้สึกที่อาจจะต้องดูหนักใจนิดนึงอย่างที่บอกไปนะครับเพราะว่าบางสิ่งเนี่ยเราอาจจะขึ้นเติบโตที่ดีแต่มันก็อาจจะมี มุมมองทัศนคติคนอื่นที่อาจจะดูไม่ค่อยโอเคกับเราบ้างอันเนี้ยมันเป็นเรื่องแบบเหมือนเป็นเงาตามตัวเลยแหละนะครับที่ว่าเหมือนกับเขาก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างเข้ามาได้จากไพ่สามดาบนะครับอาจจะมีความรู้สึกที่ผิดหวังบ้างมีความรู้สึกที่ไว้ใจคนผิดบ้างเพราะว่าเราเติบโตเราพัฒนาขึ้นไปเนี่ยก็มีคนแต่มาประจบเรามีคนเข้าหาเราเพราะอยากจะได้การ ช่วยเหลือจากเราถูกไหมเพราะเรายิ่งมีตำแหน่งยิ่งมีชื่อเสียงต่างๆก็ยิ่งมีคนเข้ามาหาเรานะครับมันก็เลยทำให้เราอาจจะดูเหมือนกับมีคนเข้ามาทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับแต่อยากจะบอกว่าอย่าเนกาทีฟเกินไปว่าแบบทุกคนเข้าหาคุณคือร้ายคุณต้องดูก่อนว่าจุดประสงค์คุณต้องพยายามคิดก่อนไตร่ตรองให้ดีก่อนตรึกตรองให้ดีก่อนมีไพ่ใบนี้คือไพ่ The Hermit เนี่ยเขามีไพ่ใบนี้มาแก้ The Hermit แปลว่าตัวคุณเองต้องพยายามคิดไตร่ตรองตรึกตรองดูนะครับกับสถานการณ์ใครมาดีใครมาร้ายใครมาเพื่อผลประโยชน์ใครมาเพื่อทำลายใครมาเพื่อเป็นมิตรกับคุณนะครับดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกว่าในช่วงของเดือนนี้คนที่เป็นมิตรอาจจะไม่ค่อยมีหรอกเพราะเราอาจจะเติบโตพัฒนามันก็มีแต่คนที่เขาอาจจะเหมือนมีปัญหาพร้อมที่จะเอ่อตกตักตวงผลประโยชน์จากคุณหรือบางคนอาจจะแบบมาเพื่อที่จะปากหวานก้นเปรี้ยวอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับหรือมา discredit เพราะว่าอาจจะแบบอิจฉาว่าคุณได้ดีกว่าอะไรแบบนี้มันก็อาจจะมีประมาณนี้แต่คนที่ดีมันก็ยังพอมีแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับอันนี้เราก็ต้องพยายาม ปรับปรุงดูในเรื่องของมุมมองทัศนคติให้ดีก่อน The Hermit มาแปลว่าเราอาจจะต้องตกผลึกต้องพยายามดูกันในระยะยาวอย่าเพิ่งหลงเชื่อคนง่ายอย่าเพิ่งดูแบบเออปุ๊บปั๊บเราก็รู้สึกว่าเขาคือคนดีนะครับอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นแต่ก็อย่าระแวงจนเกินไปนะครับให้เราพยายามดูสถานการณ์ไปก่อน The Hermit แปลว่าเราต้องพยายามแสวงหาหรือว่าพยายามมองอะไรด้วยความคิดที่ ต้องถี่ถ้วนนิดนึงนะครับต้องพยายามดูสถานการณ์ด้วยว่าใครมาดีใครมามาเพื่อผลประโยชน์หรือใครมาเพื่อทำลายในเรื่องของความรู้สึกของเราเพราะมันมีเดวิลมาถูกไหมสามดาบมาเราอาจจะผิดหวังเราอาจจะไว้ใจคนผิดสุดท้ายเขาก็หักหลังเราหรือเขาอาจจะเลื่อยขาเก้าอี้เราหรือเขาอาจจะ discredit กับเราเราก็ไม่รู้หรือเขามาเพื่อผลประโยชน์นะครับกับตัวเราเท่านั้นพอหมดผลประโยชน์เขาก็ไปมันก็อาจจะมีประมาณนี้เข้ามาได้อันนี้มันเป็นสิ่งที่ชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์อาจจะต้องดูให้ดีก่อนนะครับหรือพิเคราะห์พิจารณาว่าเราอ่ะจะเป็นรูปแบบนี้ได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้แล้วก็อย่าไว้ใจคนมากจนเกินไปนะครับแต่ก็อย่าบั่นทอนตัวเองจนถึงขั้นแบบเหมือน ตัดพ้อหรืออะไรแบบนี้จนเกินไปนะครับมันเป็นช่วงจังหวะเท่านั้นนะไม่ได้เป็นตลอดไปถูกไหมครับดังนั้นเราก็ต้องพยายามค่อยๆดูไปก่อนนะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้แต่คุณก็อาจจะต้องพยายามฮีลลิ่งตัวเองนิดนึงอย่าหวังอะไรมากจนเกินไปสามดาบมันคือความผิดหวังสิ่งต่างๆนะครับส่วนไพ่เด็กถือถ้วยมาแปลว่านะครับแปลว่าเราอาจจะต้องพยายามประคับประคองในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆบางทีอ่ะคุณอาจจะยังมีบริวารที่ดีนะครับที่เขาอาจจะยังแบบเห็นอกเห็นใจเราอยากจะช่วยเหลืออยากจะแบบดูแล ให้การสนับสนุนไม่ใช่แค่การสนับสนุนหมายถึงว่ายอมรับกับตัวเราอาจจะยังแบบเป็น เข้าขากับเราดีได้นะครับและยังมีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนก็อาจจะยังช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนให้กับตัวคุณได้นะครับแปลว่าเราก็ยังมีลูกน้องที่ดีที่ยังแบบเหมือน ช่วยเหลือเรานะครับหรืออาจจะยังเป็นอะไรที่ยังโอเคกับตัวเราอยู่นะครับยัง support กับเราได้นะครับผู้หลักสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ส่วนลูกน้องก็ยังยอมรับกับตัวเราก็ยังอาจจะแบบเหมือนมองเราไปในทิศทางที่ดียังแบบเหมือนเป็นเพื่อนคู่คิดของเราได้อะไรแบบนี้เป็นต้น นะแต่คนที่มีปัญหาส่วนมากก็จะเป็นพวกเพื่อนร่วมงานหรือเป็นพวกอะไรแบบเนี้ยซะมากกว่านะครับแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ยังดีอย่างเอ็นดูกับเรานะครับจากคิงถือถ้วยส่วนลูกน้องนะครับบริวารก็เป็นเด็กถือถ้วยก็ยังแบบมีในเรื่องของสิ่งดีๆที่ยังมอบให้กับกันและกันยังมีแบบอะไรที่ยังเป็นความรู้สึกดีๆทำให้เราแบบยังพอที่จะเยียวยาความรู้สึกสิ่งต่างๆไปได้นะครับพอไพ่มีไพ่เป็นนี้คือ The Star The Star คือตัวเราเองเนี่ยต้องพยายามปล่อยวางในเรื่องของความรู้สึกปัญหาสิ่งต่างๆความคาดหวังเนี่ยเราอย่าอย่าคาดหวังจนเกินไปให้เราพยายามอยู่กับความเป็นจริง The Star เนี่ยแปลว่าการปล่อยวางการที่เราต้องถ่ายเทพลังงานนะครับสองด้านเนี่ยคือด้านลบเนี่ยเราต้องพยายามถ่ายเทมันออกไปอย่ารับพลังงานสิ่งต่างๆที่มันเป็น toxic จนเกินไปนะครับแล้วเราพยายามที่ต้องฟื้นฟูตัวเองให้มากขึ้นอย่างที่บอกว่าอย่างน้อยนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะหรือ ลูกน้องนะครับยังช่วยเหลือเราดียังโอเคกับเรามันยังมีแรงผลักดันที่ทำให้เราไปถึงจุดเป้าหมายนะครับความสำเร็จหรือยังมีคนที่ยังแบบไว้ใจได้อยู่ยังมีคนรู้สึกที่ยังเป็นอ่า เป็นกำลังใจนะครับหรือเป็นแรงแบบกระตุ้นให้กับตัวเรานะครับในการเปิดมุมมองปรับ สิ่งต่างๆเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์หรือก้าวข้ามผ่านความทุกข์ใจความยากลำบากนั้นไปได้ประสบความสำเร็จดีแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ยังถือว่าโอเคนะครับพยายามประคับประคองไปก่อนพยายามหาความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่ดีเปิดหูเปิดตาบางคนอาจจะไปท่องเที่ยวก็ได้นะครับ The Star คือการปล่อยวางใช่ไหมบางทีเราอาจจะไปท่องเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาไปแบบเหมือนไปเที่ยวก็ได้เพื่อเราจะได้มีความรู้สึกที่ดีเพื่อเราจะได้ไม่เก็บกักพลังงานในด้านลบจนเกินไปนะครับเราไปเที่ยวเช่นเราไปเที่ยวแบบต่างประเทศก็ได้ไปเที่ยว ต่างจังหวัดไปเที่ยวภูเขาแม่น้ำใดๆหรือจะไปแบบเดินห้างช้อปปิ้งอะไรก็ได้ที่เรามี safe zone ของตัวเองแล้วเรารู้สึกปลอดภัยหรือเราพยายามมีโลกส่วนตัวนิดนึงก็ได้เพราะว่าบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกที่แบบเหมือนไม่อยากจะผิดหวังกับในเรื่องของปัญหาที่อาจจะเข้ามากระทบกับภาวะจิตใจเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆนะครับคุณอาจจะต้องแบบเหมือนรับบทหนักในช่วงนี้นิดนึงแต่ยังไงมันก็จะยังค่อยๆปรับและฟื้นฟูได้นะครับแค่เราไม่แบบเชื่อคนอื่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบางคนอาจจะมายุแยงเราก็ได้หรือบางคนอาจจะมาแค่ปอกลอกผลประโยชน์ก็ได้อันนี้คือสิ่งที่เราต้องพยายามปรับและเรียนรู้แล้วพยายามอย่าเชื่อคนอื่นหมดนะครับให้เราเชื่อตัวเองให้มากที่สุดแล้วพยายามถ่ายเทพลังงานในด้านลบแต่ก็อย่าเป็นเนกาทีฟกับคนอื่นมากจนเกินไปนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของสภาวะการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินของตัวคุณเนี่ยขึ้นเป็นไพ่ Seven of Pentacles นะครับ เจ็ดเหรียญมาแปลว่าการเงินของคุณอาจจะไม่ได้โดดเด่นแต่นะครับก็ไม่ได้แย่อยู่ในฐานะกลางๆส่วนใครที่อาจจะดูแย่อยู่ก็จริงนะจากสองเหรียญเนี่ยแปลว่าตัวคุณเองจะค่อยๆฟื้นฟูพัฒนาขึ้นมานะครับเติบโตขึ้นมาได้ในช่วงเดือน กันยายนเนี้ยจนถึงขั้นเจ็ดเหรียญนะครับและอาจจะเติบโตได้มากกว่านี้ในช่วงเดือน ตุลาก็ได้อันนี้เราค่อยมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งเราก็ไม่รู้ถูกไหมครับดังนั้น balance ในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีเนาะสำหรับใครที่มีรายจ่ายที่เยอะก็ต้องจัดการบริหารนิดนึงเพราะว่ารายได้ของคุณก็อยู่ในขั้นเกอ่าโอเคอยู่แต่ไม่ได้หวือหวาไม่ได้มากมายแต่ว่ามันก็ต้องแบบจัดการต้องบริหารทุกอย่างน่าจะผ่านพ้นปัญหาไปได้แล้วก็โอเคมากขึ้นถูกไหมครับแล้วก็ในช่วงของเดือนนี้ไม่ควรให้คนอื่นยืมเงินนะครับเพราะว่าอะไรมันมีสามดาบกับมีไพ่เดวิลเราระวังจะมีความผิดหวังนะครับอาจจะไม่ได้คืนหรืออาจได้คืนแต่ช้าหรืออาจจะผิดใจกันไว้ใจคนผิดนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นดังนั้นอย่าให้คนอื่นยืมเงินนะแล้วก็ทำธุรกรรมสัญญาก็ต้องรอบคอบนิดนึงนะครับส่วนการเงินเนี่ยหมุนเงินยังถือว่าโอเคได้ใครที่การเงินแบบเดือนชนเดือนกำลังจะดีขึ้นส่วนใครที่ดีอยู่แล้วระมัดระวังนิดหน่อยในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับแต่โดยภาพรวมก็ยังถือว่าโอเคไม่ได้แย่นะครับถือว่ากลางๆแล้วก็ อาจจะต้องบริหารจัดการและทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ